สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าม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 าหมาแล้วพี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่งเฮ้เฮ้เฮ้อีซาดงอุ้ยมาพี่น้องเลย ปาดเห็ดนะ โอ้ยเก็บเก็บเก็บพี่น้องเลย สาวเลยเด้อจ้า เห็ดดำจ้าเห็ดดำ อืม สาวลงถุงเลยพี่น้องเลยเพียเพีย อุ้ย เพียนี่แต่ดอกงามๆเด้อพี่น้องเพีย อืม ใกล้ๆได้ตากล้องเด้อ พ่อใหญ่ มากับพ่อใหญ่หรั่งจ้ะมื้อนี้ พ่อใหญ่หรั่งเป็นตากล้อง เอ้ย พี่น้องเบิ่ง เบิ่งขาเห็ดอื้อเห็ดดำ หลายคักเด้อปลานี่เด้อหมานจ้าพี่น้องจ๋าหมานเช่นเก่าเช่นเดิมนะจ๊ะ เบิ่งขาเห็ดดี บ่ได้เอามีดมาเด้อพี่น้องเด้ออืม อืม แต่ตัวนี้ใหญ่ๆเหี้ยพี่เห็นไหมตั้น นี่
Du får ta bort det.
หืม
Ta bort trädet.
เด่น
Så fint.
เด่น เด้ เฮ้คอม พี่จ๊ะ เฮ้น่ารักเฮ้ สิ อืมพี่น้องเอ้ย พี่ ขาเหลืองๆแซ่บแซ่บเด้อนี่เด้อ พี่พี่ คำเฮ้สิได้ ทานเด้อ ที่มาฟอร์มเด้อ นี่พี่น้องเอ้ย พี่ พี่ พี่พี่น้อง พี่
Visa.
แป๊บเดียว แป๊บเดียวสิเต็มถุง กลุ่มเดียวนะจ๊ะ ป๊าดพี่น้องเมืองเห็นบ่ ทั้งเห็ดทั้งใบใบไม้ใส่กันบื้อเป็นแปลงบักใหญ่นะพี่น้อง มาเก็บจ้าพี่น้องจ้าเก็บเลยเก็บเลย อืม สาวสาวพี่น้องเอ้ย เฮ้ยเห็ดหยังมาหลายเถอะวะป้านี่ เอ้ยพี่นะ นะพี่น้อง โยโยโยยกซุกเลย โย ยกซุก อุ่นอยู่ มึงไง นี่จ้าพี่น้องจ้าผลงานที่ได้วันนี้จ้า พี่น้องจ้าได้ได้หลายเติบอยู่เด้อจ้าเก็บเห็ดในเมืองจ้าหมานเติบอยู่อหย่างนี่ <laughs> โอเคจ้าขอบคุณทุกการที่ตามรับชมจ้าพี่น้องจ้า bye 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 ทำไง
Bye bye.
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
<laughs>